สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอดิศรแฟมิลี่นะฮะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูเด็กๆกันนะครับเขาเล่นอะไรกันนะครับทำไมเสียงดังจังนะครับ สมาชิกใหม่ ที่มาบ้านพี่นัทพี่เพชรนะครับ กับช่องอดิศรแฟมิลี่นะฮะยังไม่ได้อัปเดตนะวันนี้ ครั้งแรกนะครับ ที่จะได้เจอเด็กๆนะฮะไปดูกันดีกว่านะครับ
ไปไปไป
เขาเล่นอะไรกันโกกี ว้าวโอ้โอ้มามาออกมา ดีใจเกินเหตุ อืม ดีใจเกินเหตุ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวปรับขาตั้งกล้องลงก่อนนะฮะ เขาเล่นอะไรกันเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขาเล่นอะไรกัน โกกิโกกิ อ้าวโอ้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  สวัสดีครับ
จะรีบไหม
สวัสดีจ้า โอ้โห สมาชิกใหม่ โอ้โห <laughs> โอ้ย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 ชลมุนกันเลยครับตอนนี้ เดี๋ยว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  โกกินิ่ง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  อืม จ้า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  ดีใจเกินเหตุหรือเปล่าเนี่ย
อืม
<laughs> โอ้โหสวัสดีครับ
ไปหาพี่แนบมาไปหาพี่แนบกัน
พี่นัดไปไอหาพี่พี่หนิ่ง
พี่หนึ่งมา
เพื่อนว่าอัน เอ่อเมื่อพอดีขี่รถสวนกันเป็นเป็นอย่างเพื่อนเพื่อนให้ไปหาบ่
มา เออไปยัง
อืม
ไอเพชร ไปแล้วไหนไปหาไหม ตันบีพาไป
อืม
พี่สอนฝากบ้านหน่อยเด้อ
โอเคครับเดี๋ยว บาเบียพาพี่เพชรไปหาพี่นัทนะครับอยู่คอนเทนเนอร์พี่หนิงนะฮะ สวัสดีครับ หนูทำไมหนูน่ารักจังเลยลูก พี่หนูนาเลยอยากได้เลยนะฮะ แอดอดิศรก็อยากได้ตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย ได้
โอ้หกพันกว่านะ
ได้ยินว่าหกพันว้าว ขอตะขอเดี๋ยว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 มีตังก่อนนะเดี๋ยวมีตังก่อนนะเดี๋ยวหาไปเลี้ยง โอ้หกพันหกพัน น่ารักจังน้องโค้ก สวัสดีครับ ว้าว โค้กน่ารักจังลูก <laughs> อันนี้ก็แกล้งแกล้งแกล้งโค้กจังเลยโกกินะ ได้ครับพี่ เดี๋ยวเล่นรอครับ โอ้โห น่ารักจังเลย ว้าว โกกิโกกิอย่าหยอกแรง อย่าหยอกแรงอ้าวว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 ้าวอย่าหยอกโค้กแรง โกกิจ๋าโอ้โอ้เจ็บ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  โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ น้องนุกโอ้ยโอ้ยโกกิกัดเจ็บเจ็บเหมือนเหมือนเหมือนไข่นุ้ยเลย โอ้ โอ้ เจ็บเจ็บเจ็บ อย่ากัดแรง โอ้ฟันคมมากเลย แน่แน่แน่อย่าไปอย่าแกล้งกันอย่าแกล้งกันโกกิกัดแรงมาก น้องโคก อืม โคกครับ อืม บ้านหนูอยู่ บ้านหนูอยู่ตรงบ้านธาตุเหรอลูกฮะอยู่ใน Facebook ใช่ไหม อยู่ใน Facebook ใช่ไหม อ่าอยู่อยู่บ้านธาตุสกลนครใช่ไหมครับ เจ็บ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 กัดแรงโกกิเล่นแรงแรงเจ็บ เดี๋ยวได้ได้น้องโคก อืม บีเกิลบีเกิล บีเกิลบีเกิล ขนตัวน้องนุ่มนุ่มน้องนก ทำไมน่ารักจัง ทำไมน่ารักจัง ตัวอ้วนตุปุเลย ตัวอ้วนตุปุเลยอะครับ นี่ ว้าว เจอไข่นุ้ยหนาวเนี่ยฟันคมๆแบบนี้เนี่ย ไอ้ยะ น้องโคก หนูทำอะไรอ่ะ นอนเหรอ อืม เป็นเป็นมุดตรงนี้ครับ เด็กๆนั่น โกกิโกกิเข้าคอกครับโอ้ เก่งจังเลยเข้าคอก อ่ะหนูไม่มีคอกเหรอน้องโคก หนูไม่มีคอกเหรอ อืมอยากได้คอกด้วย อยากได้คอกด้วย <laughs> อ่า น้องนกอยากได้ <laughs> น่ารักอ่ะ <laughs> นี่ดู สะก่อน โอ้โห ตัวอะไรเนี่ย สวัสดีพี่ๆจากทางบ้านด้วยนะครับ คุณ อ่า นี่มาดูเด็กๆเขาแกล้งอะไรกัน น้องโค้กโดน โดนโกกิแกล้งเหรอลูก หนูโดนโกกิแกล้งเหรอ โกกิแกล้งน้องเหรอ โอ้ อย่าแกล้งหูหนู อย่าแกล้งหูหนู อืม อืม ตัวเขานุ่มๆครับ ตัวเขานุ่ม น่ารัก ตะปุเลย ตะปุ ตะปุเลยนะฮะ นี่ ดูเขาเล่นกัน โกกิไม่เหงาแล้ว มีน้องมีน้องมา ไม่เหงาแล้ว โกกิ เพศเมียนะครับ น้องโค้กเพศผู้นะครับ ไม่เหงาแล้วสองตัวมีเพื่อนแล้วนะครับ อืม ใจ ใจ โค้กจ๋า อืม คอกนี้เขามีกี่ตัว หึ คอกนี้มีกี่ตัวเนี่ย หายตื่นแล้วใช่ไหมเนี่ย หายตื่นแล้วใช่ไหม แน่อย่าแกล้งกัน อย่าแกล้งกัน อย่าแกล้งน้องโค้ก อืม ส่วน อืม อืม ขุด ขุด เอา ขุด ขุดเข้าไป ขุดเลย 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 อืม เอา เอา อย่าแกล้งน้อง ฟันหนูน่ะคมมากเลยลูก ฟันเขาคมมากอะครับ เขา เขาหยอกนี่แบบ เจ็บเลย <laughs> เขาหยอกแต่ละทีนี่ว่าเขาแงบแรงมากนะครับ เหมือนขนุนเลย เหมือน เหมือนไข่นุ้ยเลย ไข่นุ้ยก็หยอกเจ็บเหมือนกันนะฮะ อืม อืม โอ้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  รู้อีกว่ามีขนมในถุง โอ้ ไม่ธรรมดาเลย ไม่ธรรมดาเลย เขาได้กินขนมในถุงกระเป๋าแอดครับ น้องโค้กไม่ธรรมดาครับ จริงๆครับ นี่ฮะ กัดค่ากระเป๋าแอดเลยครับตอนนี้นะฮะ คืออันนี้คือของขนมรองท้องแอดอดิศรเวลามาทำงานเวลาหิวหิวนะครับ แม่อ่า เอฟ ซี สั่งให้นะฮะนี่นะฮะ เป็นขนมจาก อ่าประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับ จากมาเลเซียเนาะ หรือสิงคโปร์นี่แหละ ก็เลยเอามากินด้วยนะครับ นางได้กลิ่นนะครับ นางกัดคาเสื้อเลยครับ กัดคาเสื้อเลยครับเนี่ยครับ น้องโค้กเนี่ยฮะ จมูกดีมากเลย <laughs> โอ้โห อ่ะขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ